คุณปู่คะ คุณปู่คุณปู่ ฟังหนูนะ ฟังหนูนะคะคุณปู่ ทำไมถึงไม่เชื่อหนูเลยล่ะ ทำไม คุณปู่ ถึงไม่ไว้ใจหนูเลยล่ะ คิดได้ยังไงว่าหนูจะมีอะไรกับรากูล
ปู่รักแกมากนะ แต่ว่าวันนี้ปู่เห็นกับตา ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งนัก ก็เอาเลย ทำให้ปู่เจ็บได้เลย ทำตามใจตัวเองต่อไปได้เลย
คุณปู่คะ
คุณปู่
ชิวานี ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะอยู่ข้างเธอเอง
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเธอจะทำอะไรต่ำๆแบบนี้นะ
ชิวานี
ไปไกลๆเลย
ฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ฉันเคยเป็นของเธอมาก่อน และตอนนี้ฉันก็เป็นของเธอ และจะเป็นตลอดไป ไม่ว่า เธอจะพยายามสักแค่ไหน เธอก็หนีฉันไปไม่พ้นหรอกไม่มีทาง
เจส เราถามเขาตรงๆดีกว่าไหม
ถามใครเล่า
อาบีมันอยู่
เธอพูดถูก ถามผมมาตรงๆเลยก็ได้ ถามมาสิ อยากจะรู้อะไร
นายเป็นคนใช้โทรศัพท์ของชิวนี ส่งข้อความใช่ไหม
ใช่ ก็ฉันไม่มีทางเลือกอื่น ฝันดี
มันว่าไงนะ มันบอกว่ามันเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดใช่ไหมฉันจะ
ใจเย็นเจส ขอฉันคิดก่อน
คิดไปเลย
กินอาหารเช้าก่อนนะคะ คุณหนูคะ คิดอะไรอยู่เหรอ พระเจ้ารู้ความจริงทุกอย่าง ท่านจะช่วยทุกอย่างเอง ท่านจะจัดการให้เรา
พนาได หนูสงสารรากูมากกว่านะ เพราะว่าแผนของอาบีมันยูทำให้รากูต้องตกงาน หนูไม่รู้เลยว่ารากูจะเป็นยังไงบ้าง หนูเป็นห่วงเขานะ ขอหนูโทรหาเขาหน่อยได้ไหมคะ
ไปจากที่นี่ซะ ไป
ทำไมเขาไม่รับสายนะ
มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ รากูน่ะรับสายตลอดเลย
มันก็คงต้องเป็นแบบนั้น ใครเจอแบบนั้นก็คงโกรธ หนูเข้าใจดีค่ะ เขาเคารพคุณปู่มาก คุณปู่เป็นคนที่คุณปู่ไม่ควรจะทำแบบนี้ หนูจะไปคุยกับคุณปู่
แต่ว่าคุณท่านน่ะกำลังโกรธคุณหนูอยู่นะคะ
คุณปู่น่ะโกรธหนูได้ไม่นานหรอก
โอ้พระเจ้า อย่าให้เป็นอะไรเลยนะ
ชิวนีเคยเป็นองค์หญิงของฉันแต่ว่าลับหลัง เธอกลับทำอะไรต่ำๆแบบนี้ได้ยังไงกัน แล้วก็ ไอ้รากูนั่นอีก ฉันคิดว่าฉันไม่ได้เลี้ยงจัดวานมาดีพอ แต่ว่ารากูกลับร้ายกว่าจัดวาน ชิวนีด้วยชิวนีก็หักหลังฉัน ให้อภัยฉันนะอภิมันยู